สวัสดีครับ กลับมาพบกันทุก วันเสาร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ่ายๆแล้วนะครับผมนะฮะต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ เก่งก่อนเกมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะฮะเราจะมาพรีวิวกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้ตั้งแต่หัวค่ำ ยันตีสามเลยนะฮะยาวไปยาวไปนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะอาจจะต้องถอดเสื้อหนาวก่อนนะครับ เพราะว่าหนาวมากนะฮะหนาวทั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหนาวทั้งจ่าฝูงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ วันนี้นะฮะศึกพรีเมียร์ลีกของเรานะครับ มีตั้งแต่หัวค่ำเลยนะฮะ ยันยันอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า สี่ทุ่มนะเที่ยงคืนตีสามนะครับ มาทีละคู่แล้วกันเนาะนะฮะเราจะมาเก่งก่อนเกมมาทีละคู่นะฮะเราจะไปกันแบบกระชับฉับไวนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธนะฮะ อืม สี่ทุ่มนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ระยะเวลามันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ มันเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะมีอ่า สี่ทุ่มนะฮะอ้าวเวสต์แฮมกับเอเวอร์ตันก่อนนะฮะ เวสต์แฮมนะฮะกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าอ่าเวสต์แฮมเนี่ย ก็ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับเอเวอร์ตันก็แห้งชามน้ำชามลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับ แต่วันนี้หนูมองว่าบ้านเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮม ไม่น่าแพ้นะครับ หนูมองไปว่าเวสต์แฮมน่าจะชนะ สองศูนย์ นะครับ เอเวอร์ตันถึงแม้ว่าจะ ดีบ้างแพ้แพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าวันนี้ในบ้านเวสต์แฮมเวสต์แฮมต้องฟื้นแล้วนะฮะเวสต์แฮมต้องฟื้น ต่อไปนะฮะเป็นคู่เขาเรียกว่า หนีตายโซนอ่าโซนท้ายตารางนะครับวูฟแฮมตันนะครับกับเซาท์แฮมตันอืมอะไรก็ตันไปเลย <laughs> อ่ะนะฮะ วูฟแฮมตันกับเซาท์แฮมตันนะฮะเซาท์แฮมตัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะหนูเพิ่ง collect score มาหนูคิดว่าเขาเล่นในบ้านน่าจะเป็นการ คว้าชัยชนะนัดแรกแล้วก็มาแล้วนะฮะเซาท์แฮมตันชนะเป็นนัดแรกแต่วันเนี้ย มาเยือนวูฟแฮมตันนะครับซึ่งวูฟแฮมตันกับเซาท์แฮมตันเนี่ยอยู่ท้ายตารางเลยตอนนี้สิบเก้ากับยี่สิบนะถ้าจำไม่ผิด ท้ายเลยแหละนะฮะท้ายเลย แต่บ้านวูฟแฮมตันหนูเชื่อว่าน่าจะมีสกอร์ทั้งสองฝั่งยังมองว่าเจ้าบ้านน่าจะมีสีดีกว่านะครับ ฟันธงว่าคู่นี้วูฟแฮมตันชนะเซาท์แฮมตันไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับ คู่ต่อมานะครับคริสตัลพาเลซกับฟูลแลมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เพราะว่า คริสตัลพาเลซนี่ก็ อยู่ลอนดอนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่าถูกแล้วเมื่อกี้เซาท์แฮมตันกับวูฟอันดับสิบเก้าอันดับยี่สิบนะฮะคริสตัลพาเลซอันดับสิบเจ็ด นะครับฟูลแลมอันดับเก้า อ่าคู่นี้ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะแล้วก็ คริสตัลพาเลซนะฮะเพิ่งเสมอบุกไปเสมอบ้านวูฟแฮมตันเบลเลอร์มา สองสอง นะครับส่วน ฟูลแลมก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองต่อหนึ่ง นะครับ ในในบ้านเนี่ยหนูเชื่อว่าคริสตัลพาเลซยังมีภาษีดีกว่านะ คือน้อยมากที่จะ ล่าสุดคริสตัลพาเลซน่าจะแพ้ลิเวอร์พูลมั้งในบ้าน นะ ในบ้านในบ้านคริสตัลพาเลซก็ก็ยังยัง ยังเอาอะในความรู้สึกหนูนะ อ่ะคริสตัลพาเลซกับฟูลแลม แต่หนูเชื่อว่าด้วย ความร้อนแรงของฟูลแลมตอนนี้นะฮะคู่นี้หนูฟันธงว่าเสมอมีโอกาสเสมอสูง แต่ถ้าจะมีคนชนะหนูยังมองไปว่าคริสตัลพาเลซเจ้าบ้าน นะครับ คู่ต่อไปนะฮะไบรตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะฮะ ไบรตัน อ่าอันนี้คู่ อ่าเที่ยงคืนนะไบรตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับ เป็นเที่ยงคืนครึ่งนะครับ อันนี้อาจอยากจะบอกสักนิดหนึ่งว่าคู่ระหว่างไบรตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เควินเดบรอยกลับมาแล้วนะครับ เควินเดบรอย นะฮะแต่โรดี้ยังเจ็บอยู่แจ็คกิลลิตยังเจ็บอยู่ คือก็ไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ย มันจะยังเล่นได้เต็มที่เหมือนเดิมหรือเปล่าเควินเดบรอยจะต้องต้องการเกม ในการฟื้นฟูสมรรถภาพ ทางร่างกายหรือเปล่านะครับคือคือมันต้องได้เกมการแข่งขันถึงจะกลับมาแบบเออจ่าย killer pass หรือจะกลับมาวิ่งมาฟัดได้เหมือนเดิมนะครับ ไบรตันหนูมองว่าไม่กลัว นะครับหนูมองว่าวันนี้ไบรตัน กับโค้ชคนนี้นะฮะอายุสามสิบเอ็ดปี การทำบอลการต่อบอลการทำชิ่งกันนะฮะ หนูหนูคิดว่าไบรตันไม่กลัวการต่อบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งอกหักนะฮะจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซึ่งการคุมทีมของรูเบนอโมริมนะครับกองหน้าแมนยูยิงแฮตทริกมาไม่ใช่โทษทีกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะยิงแฮตทริกมานะครับ เยอเคเรสนะฮะ ก็ หนูว่าจะยังเป๋อยู่ ในความรู้สึกหนูนะ วันนี้หนูขอฟันธงว่า ไบรตันไม่แพ้คู่นี้หนูฟันธงว่าเสมอน่าจะออกเสมอกันนะครับ คือถ้าดูสถิติเข้าใจแหละว่าแมนแมนซิตี้เนี่ยเคยมา ขย่ำเคยมาตบไบรตันนะครับเหมือนเหมือนเก่งเล็กเก่งใหญ่อะเจอกันอะ คือการต่อบอลการทำทำชิ่งคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าชั่วโมงเนี้ยหนูมองว่า แมนซิตี้กำลังเป๋ นะครับต้องกราบขอโทษแฟนแฟนแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแฟนเรือใบด้วยนะครับหนูมองว่าเกมเนี้ยไบรตันไม่แพ้ นะครับ หนูฟันธงให้เสมอนะครับคู่นี้เสมอนะฮะ อ่ะ มาถึงคู่ดึกนะฮะตีสาม ตีสามนะครับ ใครจะอยู่ดูก็ดูนะฮะ <laughs> สี่ทุ่มเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็ตีสามวันนี้บอลดูทั้งคืนนะครับ อ่าลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าซึ่ง เพิ่งมีประเด็นดราม่านะฮะประเด็น ตลกโปกฮาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดนะฮะที่ สิงห์พยองแอสตันวิลล่าบุกไปเยือนคลับบรูซ นะครับแล้วก็ไทรอนมิง นะครับกองหลังที่เพิ่งได้ หายจากอาการบาดเจ็บมานะฮะลงสนามนะครับแล้วก็หยิบ จับบอลในกรอบเขตโทษนะฮะผู้ตัดสินส่งมาแล้วก็จับบอลแม่งดื้อๆ สุดท้ายผู้ตัดผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษนะครับและ ก็นำพามาสู่ความพ่ายแพ้นะครับในเกมนั้น ถ้าเกมนั้นนะแอสตันวิลล่าเสมอหรือชนะถ้ายิ่งชนะเนี่ยจะมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะฮะสี่นัดสิบสองแต้มแต่นัดนั้นบุกไปแพ้คลับบรูซ ตัวผู้เล่นนะครับ ตัวผู้เล่นที่หนูคาดว่านะหนูคาดว่าน่าจะ น่าจะเป็น อาร์เนอร์สล็อตส่ง ส่งลงนะ คือหนูอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่าแฟนๆลิเวอร์พูลดูสังเกตว่า ในยุคของอาร์เนอร์เนี่ย นะครับอาร์เนอร์สล็อตเปิดโอกาสหรือว่าให้โอกาสกับคอสซัสซิมิกาสมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ ความรู้สึกที่ดีกับนักเตะเองด้วยแล้วก็กับแฟนบอลกับทีมเพราะว่า อย่างน้อยคือตอนเนี้ย เรารู้สึกได้เลยนะว่าเฮ้ย ไม่มีแอนดรูโรเบอร์สันคอสซัสซิมิกาสก็เล่นได้เพราะอย่างที่หนูเคยบอกไปแล้วว่า คอสซัสซิมิกาสเนี่ยการการเปิดลูกฟรีคิกหรือว่าการกระชากไปแล้วเปิดเข้ามาข้างในเนี่ย ลูกบอลมันดูคุกคาม เข้าใจแหละว่าก่อนหน้านี้แอนดรูโรเบอร์สันหรือว่าร็อบโบเนี่ยทำได้ดีกว่าคอสซัสซิมิกาสเคยมีบางฤดูกาล อ่าแอสซิสต์ เท่าๆกับเอ่อเท่าๆกับเทนนะครับ เข้าใจแต่ณตอนนี้ร่างกายมันโรยราเราก็ต้องยอมรับกับสังขารที่มันผ่านไปทุกปีทุกปี แล้วก็คอสซัสซิมิกาส ทำได้ดีนะครับแต่วันนี้หนูมองว่า อาร์เนอร์สล็อตนะครับจะ จะใช้แอนดรูโรเบอร์สันเพราะว่าเขาใช้คอสซัสซิมิกาสในในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว ข้อดีของลิเวอร์พูลตอนนี้อย่างที่พูดนะครับว่า ตัวผู้เล่น หลักๆของเราเนี่ยยังไม่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ นะครับ หรือบางคนบาดเจ็บแต่คนที่มารับหน้าที่แทนเนี่ย ทำได้ดีนะครับ ลงไปแล้วทำหน้าที่ได้ดีบางครั้งคือดีจนแบบเราไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เข้าใจใช่ไหม เหมือนตอนนี้กองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันยิงคนนั้นยิงไม่ได้อ้าวเดี๋ยวซาร่ายิงซาร่าหายนัดนี้อ้าวกักโปยิง กักโป โทษครับกักโปซาร่าหายอ้าวหลุยส์ดิอาซยิง ตอนนี้รู้สึกว่า เกมรุกในแผงกองหน้าของเราเนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมันไม่มีใครโดดเด่น ที่แบบโอ้โหซาร่าแม่งยิงสามสิบด้วย หรือว่าไอ้นี่มันสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็คือเหมือนกับว่า เวลาอาร์เนอร์สล็อตหยิบใช้ใครมันมันเหมือนถูกที่ถูกเวลานะครับวันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นควีฟเควินเคเลเฮอร์นะครับ อ่ะ แบ็กซ้ายน่าจะเป็นร็อบโบนะครับหนูมองว่าแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคู่นะครับคู่เซนเตอร์ ก็จะกลับมายืนคู่กันอีกครั้งกับอิบราฮิมาโกนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ ตรงกลาง หนูมั่นใจว่า หลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเปิดโอกาสให้กับ ให้กับเคอร์ติสโจนแล้วเคอร์ติสโจนลงไปทำหน้าที่ได้ดีหลายนัดแล้ว ต้องยอมรับว่าดีดีจริงๆนะฮะดีแบบดีต่อเนื่องดีไม่ห่างเหินนะครับ ก็คือ กลางน่าจะเป็นไลอันกาเฟนแบกนะครับอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับในความรู้สึกหนูนะนะฮะตอนนี้หนูรู้สึกว่าเอ่ออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เปิดโอกาสให้เคอร์ติสโจนมากกว่าโดมินิกโซบอสไลนะครับเพราะว่า คือเล่นเป็นเกมหรือว่าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมหรือการครองบอลอะไรเงี้ยณตอนเนี้ย โจนดูเหนือกว่าโซบอสไลอันนี้ความรู้สึกหนูนะการครองบอลการให้บอลอะไรเงี้ย sense ของการให้บอลมันมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขออย่างเดียวว่าอย่าหวงบอลเยอะ ไม่อยากให้เจ็บเรื่องเรื่องที่หนูไม่อยากให้เคอร์ติสโจนหวงบอลน่ะ ส่วนหน้านะครับ หน้าเป้าแน่นอนนะฮะหนูว่าน่าจะใช้ ใช้ดาร์วินนูนเยสเพราะเมื่อกลางสัปดาห์นะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาเขา drop ดาร์วินใช้หลุยส์ดิอาร์ตไปเป็นหน้าเป้ากึ่ง false nine แล้วก็ใช้โคดิกาโปซ้ายโมฮาเหม็ดซาลาห์ขวา อ่ะตัวผู้เล่นที่คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะลง มา ตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงของ ลิเวอร์พูลที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นควีฟเควินเคเลเฮอร์ แบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแบ็กอ่าเซนเตอร์ตรงกลางสองคนเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟันได กลางสามคนนะครับไรอันกาเฟนแบกยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอเล็กซิสแม็กลิเซอร์กับเคอร์ติสโจนนะครับเป็นกองกลางเช่นกันนะครับซ้ายหนูคาดว่าน่าจะเป็นหลุยส์ดิอาร์ตนะครับคือหลุยส์ดิอาร์ตยิงแฮตทริกให้มาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าไม่เอาลงเนี่ยหนูว่าใจร้ายไป นะครับขวาน่าจะเป็นบังโมโมเมดซาร่าและหน้าเป้าหนูเชื่อว่า น่าจะเป็นดาวินนูนเยสอันนี้คือเป็นตัวจริงที่หนู คาดว่านะคาดว่าน่าจะลงเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเขาพักดาวินเอาหลุยส์ดิอาร์ตลงไปเป็นตัวเป็นตัวจริงก่อน นะฮะ เกมที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับ ยังจำกันได้ไหมหลายๆคนบอกอาร์เนอร์สล็อตนะฮะทองปลอมหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าสู่ สิบนัดอันตรายมาดูที่ว่าทองจะลอกไหม ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านัดหรือหกนัดนี่แหละ เนี่ยนะ น่าจะหกนัดนะ นัดนี้นัดที่เจ็ดฮะอาจจะเวลานัดที่เจ็ดเดี๋ยวจะมีไปเดี๋ยวจะมีแมนซิ มาดริด แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ไม่รู้เจ็ดหรือแปดแต่ว่ามันมันจะอยู่ในสิบนัดอันตรายที่หนูบอกแหละ วันนี้มันมีโอกาสดีมากๆที่เล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ เล่นในถิ่นแอนฟิลด์เพราะฉะนั้นหนูว่าเสียงปลุกเร้านะครับมันน่าจะทำให้ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยมีกำลังใจ เกมที่คาดว่าน่าจะเป็นก็อาจจะเหนื่อยๆเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยเห็นมาครึ่งแรกก็อาจจะมีแบบ ไม่รู้นะหรือว่าอาจมาอาจจะเปิดมาแล้วใส่กระหน่ำเลยก็ได้นะครับ แต่หนูเชื่อว่าครึ่งไม่ว่าครึ่งแรกจะเกิดอะไรขึ้นครึ่งหลังอาร์เนอร์สล็อตก็จะค่อยๆแก้เกมแล้วกลับมาได้ วันนี้ขอฟันธงลงตะกอว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้นะครับ ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ในถิ่นแอนฟิลด์เพราะด้วยสถิติหลังๆที่เจอกันมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถือว่าทำได้ดีกับแอสตันวิลล่าในในในแอนฟิลด์นะครับสี่นัดล่าสุด เหย้าและเยือนมีลิเวอร์พูลชนะสาม เสมอหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดขออภัยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอฟันธงลงสกอร์ว่าลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ไม่แพ้ครับ อ่าเรา บรรดาหงแดงจะเปิดบ้านนะฮะ เชือด สิงห์พยองไป หนูฟันธงลงสกอร์ว่า สองศูนย์ นะครับอืม สำหรับคู่นี้นะฮะอ่ะ ส่วนอ่า พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีหลายเกมนะครับพรุ่งนี้จะมีหลายเกมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงอะไรนะแม่ <laughs> วันนี้คุณแม่คุณแม่ อยู่ด้วยนะฮะก็ วันนี้นะฮะเดี๋ยวมาเชียร์กันยาวๆนะครับ ก็ถ้าวันนี้ นะครับ ลิเวอร์พูลทำได้นะครับ ถ้าลิเวอร์พูลทำได้หนูเชื่อว่าก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ยังนำจ่าฝูงต่อไป นะครับ นะฮะนำจ่าฝูงต่อไปแล้วก็ แล้วก็น่าจะกดดันคู่พรุ่งนี้พอสมควรนะครับ คู่ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะฮะโก้มาเลยดิอ่ะพอดิ ฮะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับโก้หน่อย อืมนั่งลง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  อืมไป อืมไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ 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 ก็ใช่ไหมเนี่ยก็ใช่ไหม เอ้ย ว้าว ไอโก้คือแฟนแมนยูนะฮะ เป็นไงบ้างรูเบน อโมริมดีไหม ดีไหม ดีไหม ดีไหมดีไหมดีไหม นะฮะ ก็วันนี้นะฮะเชียร์กันยาวๆนะครับใครคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ คือเจอกับแอสตันวิลล่าหนูว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกครับแต่ว่า ถ้าเราอยากจะยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับยัง ยังอยากมีเปอร์เซ็นต์การลุ้นแชมป์นะครับนัดนี้ต้องผ่านไปให้ได้แล้วหนูเชื่อว่า ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับมัน มันไม่น่าจะเป็นเกมที่ยากอะใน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 ณขณะนี้คือ กำลังใจ นะครับสปิริตภายในทีมแม้กระทั่ง ทุกอย่างนะฮะแต่หนูไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้เห็นลูกเพจเขาบอกว่าซาร่าต่อสัญญาแล้วหนูยังไม่ได้อ่านข่าวอะไรเลยต้องกราบขอโทษถ้าสัญญา ถ้าซาร่าต่อสัญญาแล้วก็เป็นการดีมากนะครับเขาบอกสามปีไม่รู้จริงเท็จประการใดใครรู้ใครทราบพิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าซาร่าต่อสัญญาแล้วหรือยังนะฮะสามปีจริงหรือเปล่าถ้าถือว่า ถ้าจริงนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดนะครับถือว่าเป็น เป็น ข่าวที่ทุกเราต้อง ชื่นชอบนะครับและหวังว่าวันนี้โมฮัมเหม็ดซาร่าจะ ยิงฉลองสัญญาใหม่ถ้าเขาต่อนะถ้าเขาต่อนะหนูยังไม่เห็นข่าวยังไม่เห็นอะไรแต่ว่าเมื่อคืนนี้ มีลูกเพจหนูหนูไลฟ์สดแล้วมีลูกเพจเขาบอกว่าซาร่าต่อแล้วสามปีนะฮะไม่รู้จริงเท็จประการใดต้องกราบขอโทษนะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าดีใจแต่ถ้าเป็นเรื่องปลอมเดี๋ยวลูกเพจคนนั้นเจอหนู <laughs> มันทำให้ดีใจเออนะอ่ะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยและที่สำคัญคือการกดกด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจ ก็เจอกันทุกวันนะฮะกลางวันเจอคลิปนะฮะกลางคืนเจอ สด พูดยังไง <laughs> กลางวันเจอคลิปกลางคืนเจอไลฟ์นะครับเดี๋ยวคืนนี้ อ่าก่อนเกมเรามาคุยกันนะฮะแล้วจะมีหลังอาจจะมีหลังเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รักและก็เมตตาขอบคุณที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมีทุกแพลตฟอร์มสวนสนุกแคคตัส นะครับ TikTok นะครับในเฟซนะฮะอะไรมีหมดเลยนะฮะฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและหวังว่า ลิเวอร์พูลจะสามแต้ม เดินหน้าต่อไป เอ้ยหนาว หนาวต่อไหม <laughs> เดี๋ยวเจอกัน โอ้ยหนาว <laughs>